อยู่ไหนว่าอย่างมันอยู่โหมดอะไรก่อน
ตัวอะไรนะลืม fighter
ตัวชื่อกัน
ยาน นี่อยากได้ skin นี้เนาะชื่ออะไรนะ
Is back
ชันจิโร่
ในเซตนี้อยู่
ฟาร์มป่าได้เปลี่ยนแล้วนี่ <laughs> ยังชื่อเซตฟาร์มป่าอยู่เหรอ Execute 7
ทำไมเหมือนได้ยินเสียงสะท้อนตัวเอง
จริงเหรอ ศัตรูจะปรากฏในอีก3วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกันไม่ปกติไม่เคยเปิดเลยอะตกใจ แล้วแม่งอัพอะไรมา
หนึ่ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่ขอปรับเสียงก่อนพี่ว่ามันดังเกินไปหรือเปล่า ต้องเปิดประมาณไหนวะเนี่ยพี่งงไปหมดละ โอเคได้แล้วมั้ง มา เฮ้ยมันทำอะไรได้อะ
มันมีให้เก็บ stack ด้วยนะ
แล้ว stack มันเอาไปทำอะไรอะ
อัน
เฮ้ยมันเอาไปทำอะไรได้อะ
มันรู้สึกว่าเอาไปรี skill สองมั้ง
ฮ่า <laughs> ฮ่าฮ่า
ให้ rune cri แต่ cri ไม่ค่อยออกเลยเว้ย
เปล่าพี่กดวิก
อ๋อเออพี่เอาวีกมานี่หว่า
มันอัพหนึ่งนำปะ
น่าจะหนึ่งนำนะผมไม่แน่ใจตัวนี้
นี่ <laughs> ไม่มึงวิ่งตรงมาเลยเหรอ
โอ้
<laughs> วิ่งตรงวิ่งตรงมาขนาดนั้นเลยเหรอ คนเรามันต้องชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เก็บตาแตก ตาแตกคืออะไรอีกอะ
เอ้ยมันก็รีป่ะ
เออมันรีอะเมื่อกี้มันรีพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงรีอะเฮ้ยมันไม่ใช่
ก็รีให้ป่ะ แล้ว stack
stack มันทำให้กระโดดอะมันกระโดดซวบอะเมื่อกี้
อืมอ่ะ
โดนเม็ดมะยม
ulti มันกดได้สองรอบเหรอ
ไม่รู้อะพี่เคยเห็นอยู่นะแต่พี่จำไม่ได้แล้วว่ามันกดทำไมอะ
ใช้ rune cri แต่ cri ไม่ค่อยออกเลย cri เบามากเลย
เออคิดไม่ออกจริง เชี่ยผิด skill <laughs> อย่าเข้ามา
อ๋อ อ๋อ skill มันในนี่ได้เลยอ๋อโอเค get ละ
คือถ้า skill โดนป้ามันรีอะไม่รู้อะ แต่ว่าตอนมี stack อะมันจะกระโดดสับไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ไม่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  ใช่ใช่ใช่ stack เอามันแค่กระโดดสับแรงขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อปกติมันไม่กระโดดอะ เฮ้ยมันก็รีอยู่ดีนี่หว่าแล้วบางทีทำไมมันไม่รีวะงง
กดครั้งที่สองว่ะ
ไม่รู้อะ
นี่ไง ไอ้ แม่ไม่เข้าใจมันเลย
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อะไรเนี่ยขณะนี้คือฝ่ายไม่เสียงปิดแม่ง
อย่าตีอู้แม่งเลยป้อมเนี่ย บักป้อม ไม่ชอบเลยว่ะไม่ชอบป้อมว่ะ
ปลอมในเกมเหรอ
อืม
อ๋อ
<laughs> ไม่อยากรู้
ถ้า ถ้าเป็น อ๋อโอเค get ละ
ใหญ่
เออ โอเค get ละวิธีใช้ ulti
กดมั่วไง
ไม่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  มันจะต้องไม่กด
เฮ้ย คืออะไรวะพี่กดทีเดียวแล้วมันก็ใช้ไอ้นี่ไปด้วยเลยงงว่ะ
ไหน
<laughs> แม็กโดนเม็ดมะยม
อืม ไม่ได้ออกของซับว่ะลืมออก ไม่ได้จัดเซตซับไว้ แต่โคตรงงเลยเขาเล่นกันยังไง
เย่ เย่
แรงอ่ะ
เย่ รีบจัด <laughs> พี่รีบอะไรขนาดนั้นวะ โอ้น่าจะปล่อยให้คีปตีวะ พี่บอกแล้วพี่ไม่ชอบป้อม
ถ้าปล่อยพี่ใจ
พี่จะฆ่ามันป้อมอ่ะ
ไอ้ตัวนี้มันงงง
เออพี่กดทุก skill ที่มีเลยเมฆ อ๋อเมฆออกรองเท้าอันนี้ด้วยรองเท้ากันซีซี แต่ว่าตัวมันไม่มีซีซีแล้วไม่ใช่
รู้ผมก็ลืมเปลี่ยนรองเท้า เพราะว่า
เมฆรองเท้าไม่เสียงลงไปไหนแล้ว
รองเท้าผมก็ ไป
รองเท้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs>